วันนี้มาสมัครอะไรครับผมมาสมัครนายกองค์การหมหานส,น,สนจังหวัดพุกธนาหารครับ,รบมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้ความมั่นใจจากการที่ได้ลงพื้นที่พบปะเยียย่ยมเยี่ยมเยอนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับนายกอ,อบจพุกธนาหานได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับแนวทางพัฒนาหรอครับแนวทางพัฒนาก็คืออยากจะ พัฒนาเปลี่ยนแปล,ง,ปลงจังหวัดมุหารเนี่ยให้เป็นจังหวัดที่มีความเจริญก้าวหน้าเหมือนกับจังหวัดสุพรรณบุรีครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่การพัฒนายังไม่ดีขึ้นต่อไปเนี่ยก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้นเพราะจังหวัดมุหารเป็นจังหวัดเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเป็นจังหวัดอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุาหารนะครับตามที่รัฐบาล,ลนี้ผมก็จะสานงานต่อกับทุกทุกภาคส่วน ทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับประสานงานสิบทิศไม่มีความขัดแยง้งไม่มีฝ่ายค้านครับและก็ไม่แก้แค้นใครนะครับคือผมสามารถที่จะประสานงานได้ทุกฝ่ายทุกส่วนเข้าได้ทุกฝ่าย,าย,าย,ายครับออวันนี้ได้เบอร์สองครับนาย,ยกองการพันธุ์จังหวัดสงขลาเบอร์สองครับเ, euh เบอร์สองในนามพักพักเพื่อไทยครับ ครับผมสุพจนสุวนรณพงศ์นะครับจากคณะก้าวหน้าจังหวัดพุทธหารวันนี้เรามาสมัครนายกองการบริหารส่วนจังหวัดพุทธหารพร้อมคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนายกเราได้เบอร์หนึ่งครับก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดพุทธหารนะครับสนับสนุนกคณะก้าวหน้า เพราะเราพร้อมที่จะมาพัฒนาบ้านเมืองมาพร้อมที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดของพวกเรานะครับาการเมืองของถิ่นทุกวันนี้นะครับเราจะต้องเสนอโนโยบายที่สามารถทําได้จริงและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับและก็ขอฝากกาลังแรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดพิษาุารเลือกคณะก้าวหน้าเพราะเราพร้อมที่จะทํางานเพื่อบ้านเกิดของพวกเราครับขอบคุณครับ